แล้วทำไมคนเราถึงมักจะตัดสินคนที่ไม่รู้จักมากกว่าคนที่เรารู้จักคะ
เขาก็จะบอกว่ามันคือการที่ไปบอกเลยว่าคนคนนั้นน่ะเป็นอย่างนั้นจากความคิดของคุณเอง พยายามทำอย่างมากวิที่สุดเพื่อให้คนเชื่ออีกว่ามันเป็นอย่างนั้น การที่ใครสักคนหนึ่งชอบตัดสินคนอื่นน่ะไม่สำคัญเท่ากับเราอะรับมือยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็คงต้องเรียนรู้ที่จะแบบไม่ถือสาเอาความอะไรเงี้ย คือจริงอยู่ว่าเราเจตนาไปอ่ะเพื่อแบบขอแรง support ไง แต่ถ้าไปอย่างเงี้ยเราได้คำตอบว่าเฮ้ยเขา support เราไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะเจ็บปวดหรือรู้สึกแย่ได้ที่เรามาขอเราผิดหวัง แต่อย่าให้มันอยู่กับเรานาน
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง และตอนนี้ Alljit ของพวกเราเนี่ยก็มีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้ว
เย
เย้
้
ซึ่งทางช่องของเรานะคะก็ได้เปิดระบบสมาชิกกันแล้ว หากคุณผู้ฟังสนใจสามารถสมัครได้เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทค่ะ ซึ่งคนที่สมัครสมาชิกจะได้อะไรบ้างคะพี่เจน
อาได้ถึงสามอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะได้รับเครื่องหมายผู้สนับสนุนช่องค่ะ อย่างที่สองนั่นก็คือเราจะสามารถใช้อีโมจิน่ารักน่ารักคอมเมนต์กันได้ และอย่างที่สามนะคะดีมากๆเลยนั่นก็คือผู้สนับสนุนเนี่ยจะได้รับคอนเทนต์พิเศษต่างๆมากมายจากทางเราค่ะ
และขอขอบคุณทุกการติดตามและการสนับสนุนนะคะ หวังว่าจะได้พบกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ตอนนี้อยู่กับมิ้นและพี่แม็กนักจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ แล้วก็ keyword สำหรับวันนี้ก็คือการตัดสินคนอื่นค่ะอืมในสังคมที่มันมีความแตกต่างความหลากหลายเนาะเราอาจจะได้ยินคำที่มันแสดงถึงการตัดสินกันอยู่บ่อยๆ
ครับผม อืมอืม อืม
อี พี นี้ก็อาจจะเหมาะกับคุณผู้ฟังที่กำลังอาจจะถูกตัดสิน
อืม
หรือว่าเผลอตัดสินคนอื่นค่ะ
อืม
พี่แม็กคะการตัดสินคนอื่นมีความหมายหรือว่านิยามไหมคะ
ที่จริงก็ก็ก็มีนะครับอืมถ้าถ้าไปดูหมวดภาษาอังกฤษอ่ะเขาจะมีแบบเปรียบเทียบเยอะมากเลย
อืม
เออเหมือนแบบอะไรนะ opinion judgment
อืม อืม
โหแล้วก็คำอะไรอีกเยอะเลยพี่จำไม่ค่อยได้พี่จำเป็นภาษาไทยนี่แหละ
อ่า
<laughs> อย่างการตัดสินเนี้ยเขาก็จะบอกว่ามันคือการที่ไปบอกเลยว่าคนคนนั้นอ่ะเป็นอย่างนั้นจากความคิดของคุณเอง
อืม
แล้วพยายามทำอย่างมากวิที่สุดเพื่อให้คนเชื่ออีกว่ามันเป็นอย่างนั้น เช่นพี่พูดว่าเฮ้ยคนผิวขาวแม่งไม่สวยหรอก
อืมอืมอ่า
เนี่ยคือตัดสิน แล้วอาจจะตัดสินผิดด้วยนะ
อืม
หรือพูดว่าคนผอมอ่ะแม่งเหมือนซอมบี้เลยอ่าอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบ basic basic เบื้องต้นหรือเราไปพูดว่าเฮ้ยคนเนี้ยผิดคนนู้นไม่ดีคนนี้ดีคนนี้เลวคนนี้แย่อ่าคือวางปลายทางไว้แล้วก็ไปบอกว่าเขาอ่ะเป็นแบบนั้นเออ
คือเชื่อคนเดียวอ่า
ต่อ ต่อให้เขาอ่ะพูดถูกไว้นะมันก็ยังเป็นการตัดสินอยู่ดีก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นตัดสินถูกอ่าแต่ถ้าเกิดบอกแล้วมันผิดก็คือตัดสินผิด
อ่า อืม
อืมแต่ว่ามันก็จะมีบริบทความร้ายแรงหรือความเหมาะสมที่ต่างกันออกไปแต่ให้เราเข้าใจก่อนว่ามันคือการแบบไปปักธงอะไรบางอย่างไว้แล้วไปชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ทั้งที่บางทีมันอาจจะเป็นจระเข้ก็ได้แต่บอกเฮ้ยอันเนี้ยนกเออแล้วมันก็คือนกก็แหละ
อืม อ่า
อืม
คือเชื่อคนเดียวไม่ว่าแต่ว่าอยากให้คนอื่นเชื่อด้วยตามที่เราคิดไว้
ครับ หรือบางทีก็บอกว่าคนอื่นเป็นแบบที่ที่ผมคิดเนี่ย
อืม
เออ คุณเป็นงี้แหละ
อืม
อืมเนี่ยให้คนขาวไม่สวยหรอก คนดำสวยสุด
เออ
อะไรอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนี้ครับผม
ทำไมคนเราถึงมักจะตัดสินคนอื่นคะ
ครับ จริงๆอันนี้ก็มีหลายเหตุผลนะ ตอบได้ได้ได้หลายทฤษฎีนะครับ แต่สิ่งที่พี่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบสะท้อนอะไรบางอย่างในตัวเขา คนที่ชอบตัดสินคนอื่นก็มาจากการที่เขาเองอาจจะแบบถูกคนอื่นตัดสินมาก่อน
อืม
หรืออาจจะมีความเจ็บปวดเกี่ยวกับการถูกคนอื่นตัดสินมาก่อน เขาก็เลยแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกมา อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าการที่ใครสักคนหนึ่งชอบตัดสินคนอื่นอ่ะไม่สำคัญเท่ากับเราอ่ะรับมือยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อืม คืออันนั้นอ่ะรู้ไว้ก็ดีแต่ไม่รู้ก็ไม่เสียหาย
อืม อืม
ประมาณนี้
แล้วทำไมคนเราถึงไม่ควรที่จะตัดสินคนอื่นคะ
ครับพี่ว่าจริงๆการตัดสินมันมีความเหมาะสมของมันอยู่ อย่างสมมติวันนี้พี่เป็นประธานบริษัทอ่ะ
อื
โอ้แล้วมีแบบหัวกะทิสิบคนของประเทศมาต้องการคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ม
เออแล้วถ้าเกิดสมมติพี่อยากเป็นประธานบริษัทที่แฟร์ๆพี่ก็ควรจะบอกเขาใช่ไหมว่าทำไมผมถึงเลือกคุณไม่เลือกผมมองคุณยังไงอ่าซึ่งมันก็อาจจะมีการตัดสินอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่ามันต้องทำไงมันเป็นการสมัครงานอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีบริบทที่มันแบบจริงๆมันก็ควรทำนะแต่บริบทที่มันไม่ควรทำก็คือแบบการที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งการตัดสินบางทีมันไปสร้างความเจ็บปวดให้คนอื่น
อืม อืม อืม
โดยที่อืมคุณอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้และสองพี่ว่าการตัดสิน ที่สร้างประโยชน์อ่ะมันมีน้อย
อืม
หรือต่อให้ทำแบบนั้นจริงๆมันมีอีกหลายวิธีนะที่ที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นมิ้นอาจจะไปทำอะไรบางอย่างผิดที่บอกมิ้นอันนี้ผิดนะเว้ยมิ้นทำอันนี้อันนี้ถูกมิ้นก็อาจจะรู้ว่าเอ้ยอันนี้ถูก
อืม
แต่มิ้นก็จะได้รับความรู้สึกที่ว่าโดนพี่ว่าว่าผิดไปแต่ถ้าเกิดพี่เปลี่ยนวิธีบอกว่าอ้าวมิ้นทำอันนี้เหรอทำไมมิ้นทำอันนี้ล่ะอ่ามิ้นอธิบายมาอ๋อ
อืม
เออเฮ้ยลองแบบนี้ดูไหมเนี่ยเออพี่เคยทำแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเราลองเปรียบเทียบดูนะว่าอันนี้ work หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่ต้องไปไปว่าเลยว่าใครถูกใครผิดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการให้ความคิดเห็นให้
อ่าใช่อืม
opinion ไปอ่าหรือบางทีเป็นการวิพากษ์วิจารณ์อะไรเงี้ยเออมิ้นทำแบบนี้มิ้นว่าถูกใช่ไหมมันถูกไงมิ้นลองพูดมาสิเออเฮ้ยอันนี้พี่ว่าใช่แต่อันนี้พี่ว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ตัดสินนะอันนี้คือวิพากษ์วิจารณ์
อืม อืม
ออกมาจากความคิดเห็นโดยการรับฟังก่อนอ่าเพราะฉะนั้นการที่เราแบบไปตัดสินคนอื่นน่ะมันให้โทษมากกว่าคุณอืมแล้วบางทีมันสร้างศัตรูมากกว่าด้วย
อืมใช่
เออเป็นใครใครจะไม่หมั่นไส้มันเล่นแบบชี้หน้าแล้วก็บอกว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้หมดอ่าหรือบางทีแบบเขาก็จะมีโพลนะแบบเจ้านายที่
<laughs>
toxic อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีอันนึงโพลของเกาหลีบอกเป็นเจ้านายที่เก่งแต่ชอบตัดสินลูกน้อง
อืม
ชี้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้เออแล้วเขาก็มีคนคนหนึ่งที่ตอบในโพลเขาเขียนข้างล่าง เขาบอกว่าฝากบอกเจ้านายคนนั้นด้วยว่าถ้า จะสั่งให้ทำทุกอย่างเงี้ยแยกร่างมาทำเองอะไรอย่างนี้
เออ
อ่ามันแบบเป็นงานด้านแบบศิลปะเล่นชี้ต้องอันนี้ตรงนี้ตามทฤษฎีอย่างงี้โอ้ชี้ทุกอย่างเออจริงๆทำเองดิเอออะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นพี่ว่าการตัดสินมันให้ให้โทษมากกว่าคุณ
อืม อื ม อืม
แล้วก็สร้างศัตรูด้วยแล้วก็สร้างความรู้สึกแย่ๆให้กับคนฟังด้วยเงี้ยนี่ก็คงเป็นแบบเหตุผลง่ายๆที่เราไม่ควรไปตัดสินคนอื่นอย่างเงี้ยยังไม่นับว่าเขาอยากฟังเปล่า
อืมใช่ <laughs> บางคนก็ไม่ชอบเนาะที่จะโดนตัดสินแบบนั้นอืมแต่ว่าหนึ่งที่มินว่าดีก็คือการที่พี่แม็กบอกว่าเรารับฟังเขาก่อนฟังเหตุผลก่อนแล้วก็ค่อยวิพากษ์วิจารณ์เนาะไม่ใช่เรียกว่าตัดสิน
<laughs> เออ อืม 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 อ่าอันนั้นคือวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยตัดสินคือแบบไม่ฟังอะไรเลย
เออ เออใช่
แล้วก็โชะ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 ไปเลยแต่มันก็จะมีอีกประเภทนึงนะฟังนะแต่ก็ยังตัดสินอยู่
อืม เออ <laughs> ฟังเฉยๆอืม
อ่าฟังเฉยๆฟังเหมือนแบบฟังให้รู้ว่าฟังอะไรอย่างเงี้ยผ่านหูซ้ายเข้าหูขวาเข้าหูขวาทะลุหูซ้ายเออไม่ได้เวียนไม่ได้เวียนผ่านอะไรภายในจิตใจเลยฟังแบบตั้งใจเลยว่าคือไม่ได้ว่านะแต่คือจะเป็นคนประเภทที่แบบตั้งใจเลยว่าฟังฟังเลยนะ แต่ฟังไปงั้นแหละ <laughs> แล้วกูก็จะพูดความคิดของกูเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับเอออันนี้ก็จะเป็นประเภทหนึ่งของแบบการตัดสินคนอื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนจะชอบเข้าใจผิดว่าเฮ้ยผมฟังแล้วผมทำนี่คือการวิพากษ์วิจารณ์จริงๆไม่ใช่ถ้าคุณมีธงอยู่แล้วแล้วคุณแบบไม่ได้ขยายความไม่ได้เติมความคิดเห็นไม่ได้ยอมรับเขาบ้างอันนั้นไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์เป็นการตัดสินแต่แค่คุณเพิ่มทริคให้มันดูเท่เฉยๆให้มันดูยืดหยุ่นอ่า
ฟังแบบไม่เข้าใจเออ อืม อืม เนาะ อืม อืม เออ อืม
แต่มันก็ยังตัดสินอยู่ดีครับผม
แล้วทำไมคนเราถึงมักจะตัดสินคนที่ไม่รู้จักมากกว่าคนที่เรารู้จักคะ
อืมอันนี้ถ้าถามว่ามากกว่าไหมอันนี้พี่ต้องบอกว่าไม่แน่ใจนะเพราะบางทีบางพื้นที่มันก็กลับกันไงอ่าบางที่ก็ตัดสินคนที่รู้จักมากกว่าคนที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงไปตัดสินคนที่เราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยพื้นฐานด้วยแล้วพี่ว่าการตัดสินคนน่ะมันทำให้อะไรอะไรบนโลกนี้ง่ายขึ้นคือบอกให้นี่ถูกนี่ผิดนี่ดีนี่แย่นี่น่าคบไม่น่าคบจบมันทำให้เราระมัดระวังตัวเองไง
เออ อืม อืมอืม
บางทีอะนะแต่เราไม่ได้คำนวณว่า เฮ้ยมันถูกปะวะอันนี้มันผิดปะวะสังเกตไหมแบบสมมติ นึกถึงเวลาเราเรียนอะแล้วแบบมีเด็กใหม่เข้ามาหรือเราเป็นเด็กใหม่เราก็ต้องรู้ไอ้นี่เป็นใครวะมันทำอะไรยังไงคือคนอยากได้ความชัวร์ความปลอดภัยก็เลยอยากได้คำตอบแต่คำตอบที่ได้ในความสัมพันธ์ตรงนั้นมันคือการตัดสินไง
เออ อืม
มันก็เลยทำให้เรื่องพวกนี้มันเกิดง่ายแล้วเกิดขึ้นบ่อยมากกว่าเท่านั้นเอง
อืม เหมือนสมัยมินเรียนอะไรเงี้ยเวลามีเด็กใหม่มามินก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะคือมินจะคิดไปเองไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าคิดไปเองไหมว่าแบบคนเนี้ยลุคเนี้ยต้องคบกับเราไม่ได้แน่
อืม อืม
คือเหมือนเราตัดก็ตัดสินเขานั่นแหละ
แล้วเราพูดออกไปไหม
ไม่พูดอยู่ <laughs> อ๋อ
อันเนี้ยเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกคาดเดา
อ๋อ
อันนี้คาดเดาหรือถ้าเกิดแบบลงลึกก็จะเป็นว่าเขาเรียกตัดสินทางความคิดแต่ยังไม่ได้
โอเค
take action อ่ามันก็แบบเลือกได้สองฝั่งเออเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เราทำแต่ถ้าเกิดสมมติเฮ้ยเราคิดเราไม่พูดนะแล้วไปบอกมึงมึงกูว่าอีเนี่ยคบไม่ได้ชัวร์เลยมึงดูแม่งดีอย่างเงี้ยนั่นแหละตัดสินเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
อืม
แล้วถ้าคนคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีหรือว่ามันแย่เขาเขาเป็นในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันผิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
พี่มาคิดว่าการทำความเข้าใจ ยากกว่าการตัดสินจริงไหมคะ
ยากกว่าจริงๆครับอืมเพราะตัดสินมันง่ายก็แค่ดูอะไรผิดอะไรถูกอะไรเงี้ยแต่การทำความเข้าใจมันไม่ใช่สิ่งที่แบบใครๆก็ทำได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้แบบทั้ง
อืม
energy ใช้ทั้งแบบความเมตตาความใจนิ่ง
อ่า เออ
แล้วแบบโหเนี่ยทำผิดแบบที่เราคิดเลยคนอย่างมึงนะกูจะมานั่งฟังเออมันไม่มีใครแบบไปลงทุนขนาดนั้นหรอกมันเลยเป็นสิ่งที่ยากกว่าไง
เออ เออ อืม
แต่ถ้าทำได้พี่ว่าก็ดีสังคมมันก็จะแบบว่าน่าอยู่มากขึ้นอืมสังคมเราจะได้แบบเข้าที่เข้าทางอ่ะมันจะได้แบบไม่ได้ดูโหดร้ายหรือว่าบิดเบี้ยวเกินไปสมัยนี้ก็เห็นได้บ่อยครับในโซเชียลพรึบพรับอะฮะ
อืม <laughs> เยอะจริงแบบว่าถ้ามีการตัดสินว่าคนเนี้ยขาวอ่ะต้องรวยแน่เลยหรือว่าคนเนี้ยขับรถแย่อะผู้หญิงแน่เลยอันนี้มีแบบมีคำนิยามหรือชื่อเรียกไหมว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรหรือว่ามีชื่อเรียกว่าอะไร
อืม อืม โหจริงๆมันมีนะแต่พี่ลืมไปแล้ว <laughs> พี่พี่เรียนมาตั้งแต่แบบสมัยปีสองปีสามอะไรอย่างเงี้ย
หนูเหมือนเคยเรียนแบบๆตอนเป็นวิชามหาลัยค่ะไม่แน่ใจว่า stereotype ไหมใช่ไหมใช่ไหมนะ
มันมันเป็นการกำหนดเฉยๆเราไปกำหนดเองอ่าไปกำกำหนดเองอ่าจะเรียกว่าสติ๊กมาก็ได้เป็นการสร้างตาบาปว่าคนขาวต้องแบบนี้คนผอมต้องอย่างนี้ผู้หญิงต้องอย่างนี้อย่างนี้คนเป็นแบบนี้ต้องแบบนู้นแบบนี้มันเหมือนว่าไปสร้างสติ๊กมาบนสิ่งที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแบบไปจี้ปมไปสร้างปมไปบอกเลยเดี๋ยวคนนี้ตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะเออคนใส่แว่นต้องเนิร์ดเท่านั้นนะ
อืม อืมอืม อ่า อืม อ่าใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออทั้งนี้คนเร็วๆใส่แว่นก็มีถมไป
เราอาจจะอยากเห็นแบบนั้นบ่อยก็เลยคิดไปว่าทุกคนก็จะเป็นแบบนั้น
อ่า ใช่แล้วบางทีคนเลวก็เนิร์ดก็มีคนเลวไม่เนิร์ดก็มีอีกอ่าเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการตัดสินที่แบบ
ก็มีเออ อืมอืม
เราไปสร้างแบบเอ่อไปสร้างแบบ stigma ให้
อืมอืม
อืมแล้วมันก็แบบทำให้เกิดเป็นความเข้าใจผิดก็เนี่ยอย่างที่เราคุยกันนะครับว่าความร้ายแรงที่สุดของการตัดสินคือมันคือความเข้าใจผิด
อืม
อืมมันไม่ค่อยถูกต้องเท่านั้นเองความถูกต้องมันมักจะมาจากการทำความเข้าใจแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์พร้อมกับการรับฟังซึ่งกันและกันเนี่ยครับอืม
อืม อืม แล้วถ้าสมมติเผลอตัดสินคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะเกิดขึ้นได้ไหมคะ
อืม อ๋อพี่ว่าน่าจะเกิดขึ้นทุกวันนะในสังคมเราอยู่ที่ว่าใครจะบ่อยมากน้อยแค่ไหน
เออ
พี่ว่ามันก็ต้องระวังตัวอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมก็คงต้องย้อนกลับไปว่าเราอะเข้าใจเรื่องการตัดสินดีมากน้อยแค่ไหน พอเข้าใจแล้วก็มา recheck ตัวเองว่าเราทำหรือเปล่าคือบางทีมันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะมันแบบเป็นความเคยชินที่เราเติบโตมาผ่านสังคมอะไรอย่างเงี้ยบางทีกลุ่มเพื่อนมันก็ทำให้เราเป็นนิสัยของพ่อแม่ให้เราซึมซับหรือเอาง่ายๆเลยสิ่งที่คุณครูทำอะไรอย่างเงี้ยครูชอบมากเลยโอ้โหเนี่ยเนี่ยนักเรียนทำเงี้ยไม่ดีนะอย่าไปทำเนี่ยอย่างเงี้ยแย่มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้ซึมซับว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีไม่ทำอันนี้แย่เราไม่ทำไม่ไปซึมซับวิธีพูดแทนมาแทน
อืม อืม เออ วิธีนั้นเออ
ใช่เราไปซึมซับพฤติกรรมของครูเพราะการเลียนแบบมันเป็นการเลียนแบบพฤติกรรม
อืม
ไม่ได้เป็นการจดจำที่ผลลัพธ์ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าครูทำอย่างเงี้ยเด็กจะเลียนแบบพฤติกรรมไม่ได้จดจำที่ผลลัพธ์อ่าแล้วพอไปเจอคนอื่นบอกเฮ้ยเนี่ยอันเนี้ยไม่ดีเนี่ยครูหนูสอนมาเนี่ยไม่ดีไปทำตามเลย
อืม อืม
อืมหรือแบบบางทีเจอเด็กแสบๆก็แบบเธอเธอรู้เปล่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะครูสอนมาเนี่ยคนอย่างเธอมันแย่มากเลยนะเออเธอต้องปรับปรุงตัวแล้วบางทีมีเจตนาให้ดีนะแต่ด้วยความยังเด็กอ่ะมันรู้มาแค่วิธีเนี้ยมันก็แบบเนี่ยเผลอไปตัดสินคนอื่นแล้ว
อืม อืมเพราะฉะนั้นเผลอตัดสินคนอื่นก็เกิดขึ้นได้
อืม ครับเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อืมเป็นเรื่องปกติเนาะ
ใช่เหมือนเผลอไปหลงรักคนอื่นเนี่ย
อ่า
<laughs> แค่เผลอเผลอไปเท่านั้นอืม
เออเออ แล้วก็ถ้าสมมติว่าบอกกับคนรอบตัวว่าเหนื่อย
อืม
แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วถูกตัดสินว่าอ่อนแอนะเรื่องแค่นี้เองทำไมคนอื่นถึงผ่านไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ อืมอืม
ทำยังไงดีคะ
เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคนกลุ่มนั้นอ่ะไม่ได้เข้าใจเราไง
อ่า
แล้วเราก็คงต้องเรียนรู้ที่จะแบบไม่ถือสาเอาความอะไรเงี้ยคือจริงอยู่ว่าเราเจตนาไปอ่ะเพื่อแบบขอแรง support ไงแต่ถ้าไปอย่างเงี้ยเราได้คำตอบว่าเฮ้ยเขา support เราไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะเจ็บปวดหรือรู้สึกแย่ได้ที่เรามาขอเราผิดหวังแต่อย่าให้มันอยู่กับเรานาน
อืม
เราควรจะกลับมาเยียวยาตัวเองและหาทางออกต่อเพราะไม่อย่างนั้นเราไปจมกับมันไงสุดท้ายมันจะเหมือนเรื่องเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าเฮ้ยพอเรารู้สึกว่าบ้านไม่ใช่ safe zone แล้วทำยังไงดีนะมันจะกลายเป็นแบบมี layer ความทุกข์ขั้นมาอีกแล้ว
อืมอืม
เออไม่มาขอความช่วยเหลือแล้วเป็นอย่างนี้วะทั้งที่สิ่งที่คุณได้รู้ก็คือว่าความจริงแล้วพวกเขา support คุณไม่ได้ไงเขาเข้าใจคุณไม่ได้นั่นต่างหากคือสิ่งที่คุณต้องโฟกัสอืมคือคุณเจ็บได้แต่อย่าไปโฟกัสกับมันนานแต่นี่พอเจ็บแล้วโฟกัสมันลืมข้อ
อ่า
ข้อข้อความจริงเมื่อกี้ไปแล้วก็ลืมว่าตอนนี้กำลังอยู่กับปัญหาอะไร
อืม
ก็ได้สร้างปัญหาใหม่ในการแก้ปัญหาเดิมก็กลายเป็นปัญหาซ้อนปัญหาผ่านการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้อง
อืม
แล้วชีวิตมันก็จะขัดข้องต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอืมแล้วเราก็จะเสียเวลาด้วยเพราะนั้นก็โฟกัสที่ปัญหาจริงๆครับแล้วก็ดีลกับปัญหานั้นดีกว่าพี่ว่ามันจะ work กว่าอืม
ไม่เป็นไรถ้าเจอคำพูดแบบนี้จะได้รู้ว่าใครเป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับก็จะได้รู้เออก็เออเออเข้าใจไม่ได้
อืม ก็พึ่งพาไม่ได้เออ
แล้วถ้าเราเข้าใจและยอมรับได้เราก็จะเจ็บปวดกับมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าเราแบบเป็นคนที่ตัดสินคนอื่นบ่อยๆเลยแบบรู้ตัวด้วยนะ
อืม อืม
ทำยังไงดีคะถ้าอยากลดสิ่งนั้น
พบนักจิตครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะพูดพูดจริงๆเพราะว่าอยากให้คนเห็นว่าบางทีพอมันเป็นปัญหาพวกเนี้ยคนชอบเหมือนแบบหาคำตอบทาง
โอเค
YouTube
อืม
ฟังพอดแคสต์เยอะๆหรือว่าแบบไปหาแบบ trick ปรับพฤติกรรมถามว่าได้ไม่ได้แต่ว่ามันเป็นแค่ option เสริมไง
อืม
ถ้าแบบคุณเป็นคนชอบตัดสินเยอะๆแสดงว่าบุคลิกภาพของคุณนะมันถูกสร้างมาแบบนั้นมันต้องมีการทำความเข้าใจก่อนแล้วถึงจะแก้ไขไม่ใช่ไปเติมเครื่องมือเพื่อแบบมาดัดนิสัยตัวเองมันดัดไม่ได้ของอย่างนี้
อืม
เหมือนเราเป็นคนที่เหมือนแบบชอบช่วยเหลือคนอื่นมากๆเป็นคนชอบแบกโลกทั้งใบอย่างเงี้ยการเสริมพวกนั้นก็จะแค่บรรเทาแล้วพอ control แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งคุณจะไม่ได้เปลี่ยนตัวเองคุณก็จะเป็นตัวของตัวเองต่อไป เพราะอันนั้นอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่นิสัยละมันคือตัวตนของคุณแล้วว่าคุณชอบตัดสินคนอื่นคุณเป็นคนแบบนี้
อืม
คุณต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรที่ทำให้คุณโตมาเป็นคนแบบนี้สร้างมาแบบนี้อ่าแล้วนักจิตที่คุยกับคุณก็ต้องทำความเข้าใจกับคุณใน concept นี้ด้วยนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณตั้งใจจะไปเข้าใจตัวเองเชิงแบบลึกซึ้งเลยอยากลองเข้าใจดูแต่เขาก็พาคุณไปในอีกทิศทางหนึ่งอันนั้นคุณก็จะผิดหวังแล้วก็แย่เพราะว่านักจิตแต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองเงี้ยครับอ่าบางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้
ใช่ใช่
work ในประเด็นที่แบบคุณตั้งมาตั้งแต่แรกอ่าอันนี้พูดตรงๆเลยก็คือพบนักจิตจะง่ายกว่าเพราะแบบถ้าเกิดพี่พูดไปเงี้ยโอ้เอาจริงคนอื่นพูดตาม
อืม
YouTube อะดีกว่าพี่เยอะแยะเลย
เออ
อ่าแต่ถามว่าช่วยได้ไหมก็ขึ้นอยู่แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลอ่านี่ตอบฉีกไงสวนกระแส
อืมเออ
อ่าเจอนักจิตเลยเจอใครก็ได้อย่างเงี้ยครับที่เราสะดวกแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้คุยได้คุยรู้เรื่องแล้วก็มาพร้อมกับประเด็นที่เราตั้งมาอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุด
ใช่ครับแต่อาจจะลงทุนสูงนิดนึงถ้าแบบค่าบริการแพง
อืม เออ
อ่า
ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่านักจิตคนเนี้ยที่เราปรึกษาด้วยหรือคุยด้วยเขาไม่โอเคเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมคะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนได้เลยเออผมมักจะแบบแนะนำง่ายๆว่าคุยกับนักจิตนะครับก็เหมือนกับเลือกร้านอาหารทานข้าวอ่ะ
อืม
เออวันไหนที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ได้ร้านนี้มันไม่ใช่ไม่อร่อยอ่ะแล้วเราหมดเยื่อใยแล้วอ่ะเราก็เปลี่ยนได้เลย
อืม
แต่ถ้าแบบเรายังพอมีเยื่อใยต่อกันเราก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนนะอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดแบบไม่ไหวแล้วเราไม่มีเยื่อใยแล้วเราก็เปลี่ยนเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับอืมใช่เพราะบางทีอาจจะไม่ใช่ความผิดของใครเลยก็ได้มันก็เป็นบุคลิกภาพที่แบบเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมบางทีคนแบบเหมือนที่เอ่อน้องมิ้นถามเนี่ยบางทีคนชอบคิดว่าเฮ้ยไม่ควรเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันจะแย่ไหมเดี๋ยวแบบเราจะดูแบบโอ้โหเราดูป่วยหนักไหมหายยากไหม
อ่า ไปเลย อืม เออ
ทั้งที่ในแบบความเป็นจริงนักจิตที่พวกเราเรียนอ่ะเราจะถูกสอนให้รู้ว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนได้ตลอดแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ส่งต่อให้ด้วยอย่างเงี้ยครับที่เลยชอบเปรียบเทียบว่ามันเหมือนร้านอาหารอ่ะ
อืม เออ
อืมถ้าเรารู้สึกแบบ <laughs> first impression ไม่ได้ว่ะ กินไม่หมดจานเลย <laughs> เปลี่ยนดีกว่าอาหารอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อืม
ถือว่าเป็นการเลือกอาหารให้ให้ร่างกายเราเนาะ
ครับเพราะว่าเราก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดให้กับตัวเองนักจิตเองก็เหมือนกันเพราะว่านักจิตหนึ่งคนไม่สามารถเข้าใจคนทุกคนบนโลกได้
อืม
ว่าข้อนี้สำคัญมากเลยนะบางทีคนชอบเข้าใจว่าเพราะเพราะเขาชื่อว่าเป็นนักจิตวิทยาเขาจะต้อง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 จริงๆไม่ใช่นะทุกคนก็มีตัวตนเป็นของตัวเองมีความเก่งมีความถนัดมีความสามารถมีเทคนิคเฉพาะที่
เออ
train มา ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนที่ทำงานนักจิตแล้วจะต้อง match กับคุณ
อืม
เขาอาจจะ match กับคนสักเก้าสิบเก้าคนไม่ match กับคุณและคนที่เหมือนคุณอีกพันคนก็ได้ใครจะไปรู้อย่างเงี้ยครับ
เออ
อย่างพี่เองก็พี่ก็จะมีแบบกลุ่ม ช่วงอายุที่พี่ไม่สามารถที่จะแบบคุยได้ต่อให้มีความรู้เช่น
อืม
เด็กที่ต่ำกว่าสิบห้าอย่างเงี้ยคือไม่ได้เลย
อืม
มันจะต้องใช้เทคนิคพิเศษในการสื่อสารซึ่งเทคนิคพี่ก็รู้แต่ empathy พี่ไม่ถึง
เออ
หรือช่วงสิบห้าถึงสิบแปดพอได้อ่าแต่ก็ไม่ได้ deep มากอ่าแต่ถ้าช่วงเนี้ยยี่สิบถึง สามสิบเนี่ยกำลังเข้ามือเลยแล้วพออันนี้เป็นช่วงเริ่มต้นพออายุเริ่มเยอะมันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเออสามสี่สามสิบห้าก็เริ่มแบบเริ่มชินแล้วอะไรอย่างนี้อ่า
อืม แล้วพี่แม็กจะแบบจะแจ้งเขาไปก่อนไหมคะว่าพี่แม็กถนัดอายุเท่านี้เท่านี้หรือว่า
ก็ส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าเรารับเคสมาเราไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลหรอกอ่าเขาจะเขาจะทราบแค่ชื่อนามสกุลแล้วก็เรื่องราวที่จะมาปรึกษาแต่ถ้าเป็นเด็กที่ต่ำกว่าพี่จะรู้อยู่แล้ว
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่จะถามอืมเนี่ยครับบางทีดูในรูปโปรไฟล์หรือแบบดูในชื่ออะไรอย่างเงี้ยเด็กหญิงเด็กชายอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ
อืม
refer ให้คนที่แบบถนัดมากกว่า อ่าหรือถ้าแบบเรามารู้ใน session นั้นคือพี่จะเป็นคนที่แบบมองว่ามันก็เป็นประสบการณ์เงี้ยครับแล้วก็ลองคุยดูก่อนได้เผื่อมันทำได้คือไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยคือทำได้แต่ไม่ค่อยอยากทำเพราะเราไม่ถนัดแต่ถ้าทำได้เราก็จะแบบคุยกันต่อเรื่อยๆได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ซึ่งมันก็อาจจะมีดีบ้างแย่บ้างถ้าถึงช่วงที่แย่เราก็ต้องรับผิดชอบตามวิชาชีพของเราเช่นอาจจะส่งต่อหรือขอยุติเองหรือมันอาจจะดูดีมากๆเลยนะแต่พอถึงจุดหนึ่งรู้สึกแบบเฮ้ยมันดีได้แค่เนี้ยถ้าดีมากกว่านี้ต้อง ให้รุ่นพี่คนนี้ทำแล้วต้องให้เพื่อนคนนี้ทำแล้วอ่าอย่างเงี้ยครับเพราะบางทีเขาเข้ามาเราก็ต้องมองในมุมเขาด้วยว่าเขาอาจจะเหมือนแบบไม่ได้มองเห็นตัวเลือกอื่นอ่ะเห็นเราเป็นแค่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แสงเดียวอ่ะแล้วเราไปปัดเขาบางทีมันก็ทำให้เขารู้สึกแย่ไงการเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาเข้ามาหาเราเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างการที่คนคนนึงจะลุกมาหานักจิตได้บางคนก็ง่ายบางคนก็ยากแสนยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นเราก็ในเมื่อเขาแบบสมัครใจมาแล้วจ่ายค่าบริการพร้อมนัดกับเราแล้วเราก็ต้องคุยก่อนอ่าเพราะนี่เองก็เป็นจรรยาบรรณที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อผู้มาใช้บริการของเราอย่างเงี้ยครับเว้นเสียแต่แบบโอ้โหโทษจริงๆไม่ได้นะป่วยโรคนี้ผมไม่ถนัดเลย
อืม อืมใช่ อืม
อันนี้คือไม่ได้เลยจริงๆถ้ายังพอได้เราก็ต้องเราต้องรู้ความสามารถตัวเองก่อนถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยยังไหวอยู่อ่ะเรารับแต่ถ้ามันไม่ไหวไม่ได้ต่อให้แบบอาจจะดูแย่หรือทำให้เขาเจ็บปวดก็ต้องปฏิเสธเพราะดีกว่าให้เขามามีความหวังกับเราแล้วมาเจ็บปวดกับเราไม่งั้นมันจะหนักกว่าเดิมอ่าแบบนี้แหละครับ
อืมอืม ต่อไปมิ้นจะมาชวนพี่แม็กซ์นะคะจินตนาการถึงสังคมที่ไร้การตัดสินค่ะว่ามันจะเป็นยังไง
อืม โอ้ สังคมที่ไร้การตัดสินนะครับโอ้มันคงดีมากเลยนะอารมณ์เหมือนเล่น The Sims อ่ะ
<laughs>
เออว่ามันมันก็คงดีอะครับอืมมันเป็นอะไรที่แบบคงไม่มีใครแบบต้องมาเป็นทุกข์แล้วก็เจ็บใจจากคำพูดคนอื่นอย่างเงี้ยครับแล้วพี่เชื่อว่าถ้าเราไม่ตัดสินกันเลยเราก็คงมีคนเข้าใจกันมากขึ้น
อืม อืม
แล้วมันคงจะทำให้แบบสุขภาพจิตของคนนั้นดีอะบางทีการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก็อาจจะน้อยลง
อืม
การที่คนเราเข้าใจกันมากขึ้นมันก็จะมากขึ้นจริงๆอะคือแบบคือถ้ามันไม่มีเลยอะแสดงว่ามันแบบจะต้องมาจากครอบครัวมาจากพ่อแม่แล้วคนที่แบบไม่มีก็จะต้องไปเป็นแบบเป็นพ่อคนแม่คน
อืม
แล้วก็ต้องสร้างครอบครัวแบบนั้นซ้ำขึ้นมาอีกเผลอๆสถิติการเลิกกันอาจจะลดไปเลยนะ
เออ อืม
อาจจะแบบเหลือแค่หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าพอคนเราไม่ตัดสินอะไรมันก็จะมาเพราะความซื่อตรงการพูดถึงความรู้สึกกันอย่างตรงๆความจริงใจมาโอ้ฟังดูลาเวนเดอร์มากเลย
<laughs> แต่หนูว่ามันก็น่าจะน่าอยู่กว่าเดิมเนาะถ้าเราแบบตัดสินกันน้อยลงอืม
ถ้าอยู่กว่าเดิมครับ อืมอืมใช่ครับ
ตัดสินกันเท่าที่จำเป็นเหมือนที่พี่แม็กบอกตั้งแต่แรก
ใช่ คือบางทีมันแบบการตัดสินถูกผิดมันมันไม่ได้ดูมีอะไรนะ แต่บางทีมันก็ดูน่าหงุดหงิดเนี่ยที่แบบ
อืม
มองไปทางไหนก็มีแต่คนตัดสินกันอ่ะมันดูแบบไม่น่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอออารมณ์เหมือนว่า
อืม
อืมสมมุติว่าพี่เป็นคนไม่ชอบไม่ชอบแมวสฟิงค์แล้วกัน
อืม
แมวสฟิงค์ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าเกิดให้พี่ไปอยู่ในห้องที่มีแต่แมวสฟิงค์พี่ก็ไม่อยากอยู่ไง อ่าแต่ถ้าพี่ชอบสกอตติชโฟลด์เงี้ยโอ้โหมาเลยบอกเลยอยู่ได้ทั้งวัน
อืม อืม
อ่าเห็นไหมคือบางทีอย่างที่บอกครับว่ามันก็มีความเหมาะสมในแบบของมันแต่เห็นบ่อยๆแล้วมันก็เสียสุขภาพจิต
อืมใช่ใช่
เอียนๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืมประมาณนี้เนาะ
อืม จากที่พูดคุยกับพี่แม็กไปเนาะก็คือคนที่อาจจะเผลอตัดสินคนอื่นก็แค่ recheck ตัวเองแล้วถ้าสมมติว่าเราตัดสินคนอื่นบ่อยมากๆอะทางเลือกที่ดีก็คือการพบนักจิต
อืมอืม อืมใช่ครับ
หรือว่าถ้าเราถูกตัดสินเองก็ไม่เป็นไรค่ะเราถือว่าเราคัดกรองคน
ใช่ครับ
แล้วก็เลือกพื้นที่ใหม่ให้เราที่เราจะปรึกษาเขาได้อืม
อืม อืมอืมใช่ครับคือต้องอธิบายเพิ่มอย่างนี้ด้วยบางทีเขาอาจจะเข้าใจเราได้ในเรื่องนี้แต่อีกเรื่องหนึ่งเขาเข้าใจไม่ได้ไงเพราะการเข้าใจใครสักคนหนึ่งอย่างที่บอกมันยากแล้วแต่ละคนก็มีขีดจำกัดอืมต่อให้เป็นนักจิตอย่างพี่เองอ่ะมันเหมือนจะเข้าใจได้ทุกเรื่องนะถ้ามองแค่ผิวๆก็อาจจะได้ทุกเรื่องแต่พอแบบระดับมันเริ่มลึกลงไปอ่ะมันก็จะมีเรื่องที่แบบพี่ได้ดีฟเป็นพิเศษกับเรื่องหนึ่งคือไปไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างพี่เองก็จะถนัดพวกความรักความสัมพันธ์การปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าจะให้แบบ
อืม ใช่ใช่ อืม อืม ไม่ได้เลย อืม
ไปคุย เรื่องแบบอย่างยกตัวอย่างเงี้ย ย้ายงานดีไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่าหรือว่าญาติผู้ใหญ่ในบ้านน่ารำคาญจังเลยแต่ต้องอยู่ด้วยเงี้ยพี่ก็คุยได้นะ
อืม
แต่แบบความอินความ deep ที่พี่จะมีอ่ะมันก็จะมีน้อยไงเพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวอาจจะแบบไม่ได้เข้ากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ชีวิตพี่อาจจะยังไม่ได้มากพอ empathy ที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแหละแต่มันยังขาดความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้ในฐานะพี่เป็นนักจิตนะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างนอกเขาก็จะมี
อืม
factor นี้เหมือนกันเขาก็อาจจะไม่ได้สร้าง
เออ
empathy ในจุดที่เหมือนแบบเขาขาดประสบการณ์หรือเขาทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันเนาะเจอกันใหม่ใน
ครับ
อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android